เราต้องทำอะไรนะคะเพื่อจะได้รับความรอดนะคะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ารักเราแล้วก็ดีต่อเรานะคะ พระองค์เลยสัญญาไว้ว่าสำหรับผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูนะคะ เราทั้งหลายก็จะรอดนะคะ แล้วก็มีชีวิตนิรันดร์โดยที่เราเนี่ยไม่ได้มองที่การกระทำไม่งั้นนะคะ คนที่มีน้อยนะคะ โอ้ถ้าต้องใช้การกระทำเนี่ยคนมีน้อยก็ไม่ยุติธรรมเลย คนมีมากก็ทำดีทำนู่นทำนี่ก็รอด แต่ความรอดนะคะไม่ได้มาจากการกระทำของเรา แต่มาจากการที่เราเชื่อและวางใจในพระเยซู แต่มนุษย์อย่างเราก็ยังต้องทำดีนะคะ เพราะนั่นคือหน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้กับเรา และการรับใช้หรือสิ่งดีต่างๆ ที่เราทำบนโลกนี้นะคะ ก็จะเป็นบำเหน็จที่พระเยซูคริสต์จะกลับมาพร้อมมอบรางวัลให้กับเรา เพราะฉะนั้นเราเชื่อเราจึงรอด แต่เราก็ยังทำดีต่อไปเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระคัมภีร์ก็บอกว่าพระองค์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา จะตกแต่งชีวิตของเราให้ค่อยงดงามขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูวันนี้ ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้ปุ๊บดีดนิ้วปั๊บเราจะเป็นคนที่ดีพร้อมเลย แต่เราต้องรักพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้า ติดสนิทกับพระเจ้า ให้พระเจ้านี้คอยเปลี่ยนแปลงเราสอนเรา สิ่งเก่าๆก็จะล่วงไปนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นสิ่งใหม่ ซึ่งพี่บลูก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ตอนที่เชื่อพระเจ้ากลับใจจริงๆ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว มีความบาปแบบสิบนิ้วแบบนับไม่ไหวอะค่ะ เกินสิบนิ้ว แต่เมื่อมาเชื่อพระเจ้า พระเจ้าค่อยๆเอาความบาปแต่ละอย่างออกไปออกไปออกไป เราก็เป็นเหมือนพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ขอแค่หัวใจของเราอยากจะกลับใจเชื่อฟังพระเจ้า ความเชื่อในพระเจ้านำมาซึ่งความรอด แต่การอยู่บนโลกนี้คือช่วงเวลาที่พระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรากำลังสร้างเราให้เป็นคนที่ดีพร้อมค่ะ